ต่อไปจะเป็นหัวข้อเลคเชอร์
เข้มข้นมากนะคะ
เดี๋ยวเป็น ABPA ก่อนนะคะ ค่ะลำดับถัดไปก็จะเป็นเลคเชอร์เรื่อง Allergic Bronchopulmonary Aspergillosis นะคะ หรือ ABPA นะคะ ก็วิทยากรดิฉันเองนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงพิชญาภารุจิวิทย์นะคะ โอเค ขึ้นละ ค่ะ ก็ outline ที่จะพูดให้ฟังในวันนี้นะคะ ก็จะ overview แล้วก็พูดถึง epidemiology นะคะ รวมถึง clinical presentation แล้วก็ imaging ที่ typical ของ ABPA นะคะ รวมถึง criteria ในการ diagnosis ล่าสุดในปัจจุบันนะคะ แล้วก็จะพูดถึง treatment แล้วก็การ monitor ผู้ป่วยที่เป็น ABPA นะคะ ในส่วนของ ABPA จริงๆก็คือเป็น hypersensitivity reaction ของเชื้อ Aspergillus fumigatus นะคะ ซึ่งจะพบบ่อยในผู้ป่วยที่เป็น asthma หรือว่ามีเรื่องของ cystic bronchiectasis นะคะ โดย prevalence จริงๆ เจอได้ประมาณ หนึ่ง ถึง สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งเจอไม่เยอะนะคะ แต่ว่าปัญหาที่พบบ่อยก็คือเรามักจะ misdiagnosis นะคะ หรือว่า underdiagnosis ภาวะนี้นะคะ ซึ่งเราควรที่จะคิดถึงภาวะนี้ก็คือคนไข้ที่เป็นเรื่องของ uncontrolled asthma ถึงแม้ว่าจะได้ยาใน step สี่ step ห้า มาละ แล้วยัง control ไม่ได้นะคะ ร่วมกับเจาะ ซี บี ซี แล้วเจอ blood eosinophil ที่สูงนะคะ ร่วมกับมี ไอ จี อี ที่สูงนะคะ ก็อาจจะต้องนึกถึงภาวะนี้ไว้ด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าฟิล์มจะปกตินะคะ ซึ่งจริงๆแล้วสเปกตรัมของการติดเชื้อ Aspergillosis เนี่ย ก็จะมีตั้งแต่ immune dysfunction ก็จะเป็นเคสของ hematologic malignancy นะคะ พวก คนไข้ที่ได้ยามี neutropenic host อาจจะเป็นในเรื่องของ invasive pulmonary aspergillosis อีก host หนึ่งนะคะ ก็จะเป็น host ที่มี structural lung damage นะคะ ก็จะเชื้อ ABPA ก็จะไปอยู่ใน airway ก็จะเกิดการติดเชื้อขึ้นนะคะ ติดเชื้อก็จะเป็นลักษณะของ chronic pulmonary aspergillosis หลังจากนั้นก็จะเกิด liquefied necrosis คนไข้ไอเสมหะสีดำออกไปนะคะ จนกระทั่งเหลือ fungus อยู่ใน airway ขนาดใหญ่ไอไม่ออกนะคะ ก็จะเกิดในเรื่องของ fungal ball หรือที่เราเรียกว่า aspergilloma ก็จะคนละ host กันนะคะ แต่ในวันนี้ที่เราจะกล่าวถึงจะเป็นในเรื่องของ hypersensitivity นะคะ หรือว่า immune hyperactivity host นะคะ ก็จะเป็น ABPA นะคะ ซึ่งใน definition ปัจจุบันถ้าติดเชื้อเป็น Aspergillus species เราจะเรียกว่า ABPA นะคะ Allergic Bronchopulmonary Aspergillosis แต่ว่าถ้าเป็นเชื้อรากลุ่มอื่นที่ไม่ใช่ Aspergillus species ก็จะมีเทอมที่เรียกว่า Allergic Bronchopulmonary Mycosis นะคะ หรือว่า เอ บี พี เอ็ม นะคะ ก็จะเป็น fungus species อื่นค่ะ ทีนี้ในเรื่องของ epidemiology ในประเทศที่กำลังพัฒนานะคะ อันนี้เป็นการศึกษาในประเทศอินเดียก็พบว่า misdiagnosis ค่อนข้างเยอะนะคะ วินิจฉัยผิดว่าเป็น ที บี เพราะว่า lesion มักจะเด่นที่ upper lobe นะคะ ความสำคัญของภาวะ ABPA คล้ายๆกับ asthma เลยค่ะ คือเราต้องวินิจฉัยให้เร็วเพื่อที่จะป้องกัน irreversible lung damage โดยเฉพาะการเกิดในเรื่องของ bronchiectasis แล้วก็ lung fibrosis นะคะ ซึ่งเรามักจะพบในผู้ป่วย asthma จริงๆ ก็อายุไม่เยอะเนาะ อันนี้ก็ third decade นะคะ ผู้หญิงพอๆกับผู้ชายนะคะ อาการอย่างที่บอกค่ะ มักจะเป็นในเรื่องของ uncontrolled asthma มี recurrent pulmonary opacity เปลี่ยนที่ไปมาได้นะคะ แล้วก็อาจจะเจอ bronchiectasis ถ้ามาด้วย late stage แล้วนะคะ หรือว่า wheeze ที่ไม่หายหลังจากที่เรารักษา asthma ไป step สี่ step ห้า ส่วนอาการที่อื่น ๆ ที่พบได้แต่ไม่ common นะคะ ส่วนมากมักจะเป็นอาการของ infected bronchiectasis นะคะ ได้แก่มีไข้ มี hemoptysis นะคะ มี fatigue นะคะ หรือว่าถ้า late stage แล้วอาจจะเจอ pulmonary hypertension ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นเปอร์เซ็นต์ที่เจอนะคะ เกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์มักจะเจอในคนไข้ที่เป็น poor control asthma หรือว่ามี bronchiectasis ไปละนะคะ ก็คือเป็นในเรื่องของ mucopurulent sputum นะคะ เจอได้เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้เอ็กซเรย์นะคะก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยอาจจะปกติเนาะ sens มันอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ เพราะฉะนั้น normal X-ray ไม่ exclude นะคะภาวะ ABPA นะคะ การทำ เอช อาร์ ซี ที เนี่ย แต่ว่าถ้าเราเจอเอ็กซเรย์ที่เราจะนึกถึงนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เราจะเห็นว่ามีลักษณะของ transient migratory pulmonary infiltration เนื่องจากว่าตรงนี้เป็น airway ที่มี bronchiectasis แล้วมีเสมหะไปอุดนะคะ เสมหะเขาก็จะอุดเปลี่ยนที่ไปมานะคะ บางทีฟิล์มแล้วอยู่ตรงนี้บ้าง อยู่ซ้ายบ้าง อยู่ขวาบ้าง แต่มักจะเด่นที่ central area แล้วก็ upper lobe นะคะ แล้วอาจจะเจอหน้าตาของ mucus impaction เป็นลักษณะเหมือนถุงมือเนาะเขาเรียกว่า finger in glove นะคะ เหมือนเราเปลี่ยนนิ้วมือนะคะ แล้วก็ถ้า sign ของ bronchiectasis ก็จะเป็น tramline shadow นะคะ หรือว่า ring shadow นะคะ ก็คือปกติ airway จาก central ไป periphery ควรจะเล็กลงเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็คือ bronchiectasis ก็คือ airway ตรง distal dilate นะคะ ลักษณะเหมือนรางรถไฟนะคะ ก็เลยเรียกว่า tramline shadow เด่นที่ upper lobe นะคะ ส่วน modality of choice ก็คงจะเป็นในเรื่องของ ซี ที นะคะ ภาพก็จะเห็นชัดขึ้นนะคะ ซึ่งลักษณะอย่างที่บอกก็คืออถ้าไม่มี mucus ไป plug เนี่ย จะเป็นลักษณะของ bronchiectasis เด่นที่ central part แล้วก็ upper lobe แต่ถ้าเมื่อไหร่เนี่ยมีเสมหะไปอุดตันนะคะ อาจจะเจอ pathognomonic sign ของ ABPA นะคะ ซึ่งเราเรียกว่า HAM เนาะก็คือมี high attenuation mucus plugging อยู่ใน airway ที่มีเรื่องของ bronchiectasis นะคะ แล้วก็ถ้าเป็น late stage นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของ pleuroparenchymal fibrosis ก็คือมีการทำลาย airway ไปเรียบร้อย ในเรื่องของการวินิจฉัยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย criteria diagnosis ก็มีการพยายามพัฒนามาเรื่อยๆนะคะ ล่าสุดจะเป็นปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ก็จะเป็น ISHAM นะคะ เป็น International Society of Human and Animal Mycosis นะคะ เขาเอาผู้เชี่ยวชาญนะคะ หลายๆประเทศนะคะ มาคุยกันถึงแนวทางการรักษาโรค ABPA นะคะ ก็จะเป็นฉบับ สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ซึ่งก็บอก criteria ในการวินิจฉัย ABPA มาดังนี้นะคะ อันดับแรกก็คือต้องมี clinical ที่ทำให้เรานึกถึง อย่างที่บอกค่ะ ก็จะเป็นในเรื่องของ uncontrolled asthma ในต่างประเทศอาจจะเจอเคสที่เป็น cystic fibrosis ร่วมด้วยนะคะ หรือบางรายอาจจะเป็น ซี โอ พี ดี หรือว่ามี bronchiectasis ที่เด่นบริเวณ central part และ upper lobe นะคะ หรือว่ามี clinical กับ radio presentation ที่ชวนให้เรานึกถึง ABPA เนาะ อย่างเช่นเราฟิล์มละเจอ migratory X-ray แบบ infiltrate เปลี่ยนที่ไปมา แล้วก็เด่นที่ upper lobe หรือ central airway อันเนี้ยเปลี่ยนที่ไปมาก็จะนึกถึง ABPA มากขึ้น อันดับต่อไปนะคะก็ต้อง work up essential component เนาะ อันนี้เคยออกสอบ เอ็ม ซี คิว ของ Fellow เนาะว่าเราจะ work up อะไรดีเพื่อที่จะ specific กับการเกิดโรค ABPA เนาะ เราก็จะดูในเรื่องของ Aspergillus fumigatus specific IgE ที่สูงขึ้น หรือว่าดู serum total IgE ที่สูง ดังนั้นเนี่ยในเคสของอาจารย์เมื่อสักครู่นะคะ ถ้าสมมติว่าเรา work up แล้ว serum IgE สูงเนี่ยภาวะนี้ก็ไม่ได้rule out เนาะ ก็ต้องนึกถึงภาวะนี้เอาไว้ด้วยนะคะ ร่วมกับมี other component ก็คือ any two สองใน สาม ข้อนี้นะคะ ก็คืออันดับแรกมี positive IgG against Aspergillus fumigatus หรือว่าเจอ blood eosinophil เกิน ห้าร้อย มากกว่าหรือเท่ากับ ห้าร้อย นะคะ ร่วมกับมีเอ็กซเรย์ที่เข้าได้กับ ABPA ดังที่ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นะคะ แต่ว่า pathognomonic sign ที่ทำให้เรานึกถึง ABPA ได้เลยนะคะ ก็คือเจอ HAM high attenuation mucus plugging อยู่ใน airway นะคะ ถ้าเจอภาวะนี้ถึงแม้ว่า criteria อื่นจะไม่ครบนะคะ เราก็จะสามารถวินิจฉัย ABPA ได้นะคะ อันนี้จัดว่าเป็น pathognomonic อ่ะทีนี้เรามาดูไดอะแกรมนะคะในการวินิจฉัย ABPA กันนะคะ อย่างที่บอกอันดับแรกต้อง clinical นึกถึงก่อนนะคะ มี underlying อะไรที่ทำให้ชวนนึกถึง ต่อไปก็เจาะนะคะในเรื่องของ Aspergillus fumigatus specific IgE นะคะ ถ้าสมมติว่าสูงนะคะ ก็ดูในเรื่องของจริงๆ ก็ work up ไปพร้อมๆกันเนาะ ก็ดูในเรื่องของ serum total IgE นะคะ มากกว่าเท่ากับ ห้าร้อย blood eosinophil blood eosinophil เขานะคะ มากกว่าเท่ากับ ห้าร้อย แล้วก็อันนี้อาจจะทำหรือไม่ทำก็ได้ ถ้าเอ็กซเรย์ผิดปกติแล้วก็ไม่ต้องทำนะคะ ซึ่งจริงๆแล้ว ซี ที finding เนี่ยเราจะแบ่ง subtype ของ ABPA ออกเป็น ซี ที normal ก็คือไม่เจอ bronchiectasis เลย แต่ว่า serology ผิดปกติก็วินิจฉัยได้นะคะ เราเรียกว่า ABPA S นะคะ S คือ serology เนาะ หรือว่าเจอเรื่องของ bronchiectasis นะคะ ก็จะเป็น ABPA B มี mucus ไป plug อุดตันก็จะเป็น ABPA เอ็ม พี นะคะ คือ mucus plug แต่ถ้าเจอ HAM เลยนะคะ ก็จะเป็น ABPA HAM นะคะ ซึ่งอันเนี้ยจัดว่าเป็นอะไรที่ severe แล้วก็โอกาสที่จะ recurrent เยอะสุดนะคะ แล้วก็ใน ซี บี ซี มักจะมีblood eosinophil ที่สูงนะคะ แต่ถ้าเราให้การรักษาช้านะคะ คนไข้ turn fibrosis ละ ก็จะเป็น chronic pulmonary fibrosis ก็จะเป็น ABPA ซี พี เอฟ นะคะ แต่ถ้าเชื้อก่อโรคที่กระตุ้นภูมิเรื่องของ hypersen ไม่ใช่ Aspergillus species นะคะ ก็ work up คล้ายๆกันเพียงแต่ว่าเราไม่ได้เจาะเรื่องของ Aspergillus fumigatus เนาะก็จะเป็นกลุ่มเชื้อราอื่นๆนะคะ ก็จะเป็น เอ บี พี เอ็ม นะคะ คือ Asper Allergic Bronchopulmonary Mycosis นะคะ ก็จะเป็น non Aspergillus species อ่ะทีนี้ให้ดู finding นะคะ อันดับแรกเลยเนี่ย serology ผิดปกติเฉยๆ ควรจะทีได้แล้วนะคะ อย่าปล่อยให้คนไข้กลายเป็น bronchiectasis ตามมา เพราะฉะนั้นต้องการจะบอกว่า ซี ที normal ก็เป็น ABPA ได้ ถ้า serology เข้าได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราให้การรักษาเร็วก็จะไม่ turn bronchiectasis แต่ถ้าเรายังไม่ให้การรักษาคนไข้ก็จะ turn เป็น central bronchiectasis นะคะ ก็จะเป็น airway dilate นะคะ หน้าตาแบบนี้ ถ้ามี mucus ไปอุดตันนะคะ ก็จะเป็น low density mucus นะคะ แต่ถ้ามี high attenuation mucus ซึ่ง type HAM เนี่ย ก็คือตัวโรคมักจะ severe แล้วก็มักจะมี exacerbation ได้บ่อยๆ อี โอ สูงๆนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ซึ่งส่วนมากถ้าเป็น HAM เนี่ย เราจะกด Hounsfield unit จากระบบ PACS นะคะว่า Hounsfield unit เนี่ยมากกว่า skeletal muscle ข้างๆเนี่ย ก็บ่งบอกว่าคนไข้เนี่ยมี high attenuation mucus plugging นะคะ กรณีเราปล่อยไว้โดยไม่รู้ว่าคนไข้เป็น ABPA นะคะ เขาก็จะ turn chronic pulmonary fibrosis นะคะ ก็เป็นอะไรที่ irreversible process และก็จะรักษาไม่ได้นะคะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นสรุป subclass ให้ฟังดังที่ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นะคะ ซึ่ง subclass ที่อยากให้โฟกัสนะคะ ก็จะมีตั้งแต่อันแรกเนาะ X-ray ซี ที normal ก็อย่าลืมนะคะว่าเป็น ABPA ได้เป็น early stage นะคะ เราเป้าหมายในการรักษาคือ prevention ไม่ให้ progress นะคะ อีก subtype หนึ่งก็เป็น high attenuation mucus plug นะคะอันนี้จัดว่าเป็น severe phenotype relapse ได้บ่อยนะคะ แล้วก็มักจะ poor control นะคะ อ่ะทีนี้มาถึงการรักษา คล้ายๆกับ asthma นะคะ ABPA ก็มีเป้าหมายในการรักษาเนาะก็คืออันดับแรกก็คือลดอาการเหนื่อยนะคะ แล้วก็ทำให้ asthma control ดีขึ้น ป้องกันการเกิด exacerbation แล้วก็ป้องกัน disease progress ที่จะ turn fibrosis นะคะ ร่วมกับยาที่ใช้ก็ต้องมี side effect น้อยๆ เกิด side effect น้อยที่สุด เพราะว่ายาที่ใช้รักษาส่วนมากก็จะเป็น systemic corticosteroid หรือว่าก็จะเป็นกลุ่มเชื้อยาต้านเชื้อรากลุ่ม azole ซึ่งมันก็จะมี liver toxicity นะคะ ก็ต้องชั่ง risk benefit ให้ดีค่ะ อย่างที่บอกค่ะ first line therapy เนี่ยก็จะเป็น oral steroid เป็น prednisolone นะคะ โดสจะเป็น ศูนย์จุดห้า mkd นะคะ ให้ไปประมาณสัก สองถึงสี่ สัปดาห์ แล้วค่อยๆ taper ลงนะคะ ในช่วง สี่ถึงหก เดือนนะคะ อีกอันนึงก็จะเป็น itraconazole นะคะ จะเป็นจัดว่าเป็น steroid sparing option ก็จะเป็น alternative แต่ว่าจริงๆ แล้วก็จะมีการศึกษาบอกว่า itraconazole เนี่ยสามารถรักษา ABPA ได้ effective พอๆกับตัว oral prednisolone แต่ว่าระยะเวลาการหายอาจจะนานกว่านิดนึงนะคะ แต่ว่า effective พอๆกัน โดสก็ตามนี้นะคะ สองร้อย มิลลิกรัม บี ไอ ดี ประมาณ สี่ เดือนนะคะ แล้วก็ถ้าให้ยาตัวนี้อย่าลืม monitor liver function นะคะ มักจะมี liver toxicity ได้ ทีนี้เรื่องของ biologic นะคะ มีประโยชน์ไหมในการรักษา ABPA นะคะ ก็ไม่ได้ให้ทุกรายนะคะ ไม่ใช่ first line เราจะพิจารณา biologic agent ก็ต่อเมื่อเป็น refractory disease มี frequent exacerbation เกิด relapse บ่อยๆ นะคะ หรือว่าคนไข้เนี่ยไม่สามารถ tolerate side effect นะคะของสเตียรอยด์หรือว่ายาต้านเชื้อราได้นะคะ โดย biologic ใน ABPA จริงๆ ก็เลือกตาม phenotype ของ asthma ดังที่อาจารย์ได้สอนไปนะคะ ก็จะมีใน study ก็จะมี สี่ ตัวนี้นะคะ ที่มี study ใน ABPA นะคะ ซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ยประโยชน์ของ biologic agent เนี่ยสามารถลดการเกิด asthma exacerbation ได้นะคะ จัดว่าเป็น steroid sparing action แล้วก็ใช้รักษากรณีที่เป็น treatment dependent ABPA นะคะ เดี๋ยวจะมี definition ให้ดูค่ะ ต่อไปจะมีการพูดถึงยาที่เป็น inhale therapy นะคะ ก็จะมีเอายา amphotericin B มาพ่นนะคะ ในกรณีที่เป็น treatment dependent ABPA เหมือนกัน ให้ add on ไปกับยา systemic therapy ตัวอื่นนะคะ ก็เขาก็มี study ว่าการให้ตัว inhale therapy เนี่ยสามารถลดจำนวนครั้งในการเกิด exacerbation แล้วก็ลด time to first exacerbation จาก ABPA ได้นะคะ แต่ว่าไม่ได้ให้เดี่ยวๆนะคะ ให้เป็น add on therapy ไปกับยาตัวอื่นนะคะ อ่ะอันนี้เป็นโดสยานะคะ ซึ่งถ้าจะต้องใช้ก็ไปเปิดดูได้นะคะ ซึ่งไม่ได้พูดถึงในวันนี้นะคะ อ่ะทีนี้หลังจากที่รักษาไปแล้วก็ต้องมอนิเตอร์นะคะ การมอนิเตอร์การรักษา ABPA เนี่ยเราก็จะเจาะดู total serum IgE ทุก สามถึงหก เดือนนะคะ ไม่ไม่ต้องรีบเจาะเนาะ แล้วก็ lung function นะคะ เช่นเดียวกันก็คือ lung function ไม่ได้เปลี่ยนแปลงเร็วนะคะ เราก็ follow up ทุก สามถึงหก เดือนนะคะ เอ็กซเรย์ทำหรือ เอช อาร์ ซี ที ทำก็ต่อเมื่อ clinical worse ลงนะคะ จะต้องเอ็กซเรย์ดูว่า disease หลังรักษาเป็นอย่างไร มี side effect จากการรักษา หรือว่าติดเชื้อ opportunistic infection ใด ๆ เพิ่มขึ้นหรือไม่นะคะ อันนี้เป็นเอ็กซเรย์ก่อน treat นะคะ เราจะเห็นว่าคนไข้นะคะก็คือมี opacity นะคะบริเวณ upper lobe นะคะ แล้วก็เด่นที่ central airway นะคะ หลังจากรักษาไปเราจะเห็นว่า infiltrate เนี่ยเขาดีขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะจะพูดถึง definition ของ ABPA แต่ละแบบนะคะ ถ้าเป็น acute ABPA หรือว่า new diagnosis เนี่ยก็คือเพิ่งวินิจฉัย ABPA เลยในคนที่ไม่เคยได้รับการวินิจฉัย แต่ถ้า exacerbation นะคะก็คืออาการแย่ลงนะคะในช่วง สอง สัปดาห์ ร่วมกับฟิล์มก็แย่ลงนะคะ กับ biomarker ที่ใช้ในการดูเราจะเห็นว่าเขาจะใช้ในเรื่องของ total IgE เป็นตัว follow up ซะส่วนมากนะคะ ถ้าจะบอกว่า exacerbation เนี่ย total IgE ก็คือเพิ่มขึ้นกว่า baseline นะคะ ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จากค่าเดิมนะคะ แล้วก็ exclude สาเหตุอื่น ๆ ที่ทำให้อาการแย่ลงด้วย แต่ถ้าสมมติว่าคนไข้เหนื่อยขึ้นแต่เอ็กซเรย์ดีไม่ได้มี new infiltrate ใหม่ อาจจะเป็นในเรื่องของ asthma exacerbation เนาะเพราะว่าคนไข้เนี่ยในคนไข้ที่เป็น ABPA คือต้องเป็น asthma ที่ uncontrolled เราต้องดูว่า exacerbation นั้นเป็น asthma exacerbation หรือเป็น ABPA exacerbation สรุปก็แยกกันที่ฟิล์มนะคะ กับเรื่องของ total IgE นะคะ อีกอันนึงที่ในคนไข้ที่ turn bronchiectasis ละนะคะ ก็อาจจะเป็น infected bronchiectasis หรือว่าเป็น bronchiectasis exacerbation นะคะ กลุ่มถ้าเป็น bronchiectasis เนี่ยเสมหะเป็นทะเลเลยค่ะ เวลา exacerbation เสมหะเยอะนะคะ ไอเป็นเสมหะตลอดเวลาบางทีมีไอเป็นเลือดด้วยนะคะ clinical จะมาคนละแบบอ่ะต่อไปถ้าเรารักษาไปแล้วเราจะติดตามแล้วรู้ได้ไงว่า response นะคะ response เนี่ย clinical กับฟิล์มต้อง improve เกินครึ่งหนึ่งนะคะ ก็คือเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ส่วน biologic ที่เราดูก็คือ IgE เหมือนกันนะคะ ต้องดีขึ้นอย่างน้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ ในช่วงหลังให้ยาไปแล้ว แปด สัปดาห์หรือ สอง เดือนนะคะ ดีขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่า response และ ถ้าสมมติว่า response ไปนานๆนะคะ sustain ไปนานๆ ก็คือ หก เดือนขึ้นไปนะคะ ฟิล์มไม่ได้เปลี่ยนแปลงฟิล์มก็ improve แล้วก็หยุดสเตียรอยด์ได้นานเกิน หก เดือนเนี่ย จัดว่าเป็น remission นะคะ ก็คือน่าจะหายนะคะ ส่วน treatment dependent ABPA ก็คือเจอในรายที่มีประวัติ exacerbation บ่อยๆนะคะ สอง ครั้งในช่วง สาม เดือนนะคะ หรือว่า clinical worse ลงนะคะ อย่างรวดเร็วทั้ง clinical และฟิล์มนะคะ แล้วก็มี total IgE นะคะ เพิ่มขึ้นเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใน สี่ สัปดาห์ อันเนี้ยจัดว่าเป็น treatment dependent ABPA ซึ่งเราก็ต้องดู role ในการรักษาว่าเราจะรักษาด้วยยาอะไรนะคะ biologic agent เนี่ยอาจจะมีประโยชน์ในคนไข้กลุ่มนี้นะคะ หรือว่าการ add on medication อื่นๆ เข้าไปเสริมจาก first line treatment เนี่ยอาจจะต้องพิจารณาในคนไข้กลุ่มที่เป็น treatment dependent ABPA นะคะ ส่วน advanced ABPA ก็คือเราปล่อยให้ disease ล่วงเลยมานานนะคะ จน turn fibrosis เยอะๆ เต็มปอดเลยนะคะ มากกว่าหรือเท่ากับ สิบ segment ในเอ็กซเรย์อันนี้ก็จัดว่าเป็น advanced ABPA แล้วนะคะ ซึ่ง Advanced ABPA ก็อาจจะมี pulmonary hypertension ของอาจารย์ภัทรินได้นะคะ หรือว่าอาจจะมี chronic type two respiratory failure ซี โอ ทู คั่งนะคะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นไดอะแกรมที่ให้น้องๆ fellow นะคะช่วยดูนะคะในกรณี new diagnosis ABPA อย่างที่บอกค่ะ first line treatment นะคะก็จะเป็น oral steroid หรือ itraconazole สี่ เดือนนะคะ ใน guideline ใหม่ไม่ได้เขียนว่า itraconazole เป็น option แล้ว เพราะว่ามี study รองรับว่า effective พอๆกับตัว prednisolone แต่ถ้าน้องไปเปิด guideline เก่า อันเนี้ยเขาจะอยู่บรรทัดล่าง แล้วก็เขียนวงเล็บว่า alternative นะคะ ของอันใหม่เขาเอามาอยู่บรรทัดเดียวกัน ทีนี้การ follow up นะคะ เราก็จะดูเรื่องของ spirometry นะคะ ดู total IgE ดู X-ray นะคะ หลังจากรักษาไปในช่วง แปดถึงสิบสอง สัปดาห์ว่า response ไหม ซึ่ง definition ของ response เมื่อกี้คืออะไรนะคะ clinical X-ray ดีขึ้นเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ total IgE ดีขึ้นหลังรักษาไป แปด สัปดาห์แล้วดีขึ้นเอากี่เปอร์เซ็นต์นะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็จัดว่า response นะคะ ถ้าหลังจากรักษาครบคอร์สละ disease stable เกิน หก เดือนนะคะ เราก็จะจัดว่า remission แต่ระหว่างนี้ถ้า disease มันเด้งขึ้นมานะคะ ก็จัดว่าเป็น relapse ซึ่ง relapse เราก็จะดูว่า clinical กับฟิล์มแย่ลง มี IgE เพิ่มขึ้นเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จาก baseline นะคะ ก็จะจัดว่า relapse รอบใหม่ก็ต้องกลับหมุนไปรักษาใหม่ตั้งแต่ต้นนะคะ ส่วน exacerbation นะคะก็ตาม definition เนาะอาการกับฟิล์มแย่ลงนะคะ ซีรั่ม total IgE เพิ่มขึ้นเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็กรณีที่ exacerbation บ่อยๆนะคะ ก็จัดว่าเป็น treatment dependent ABPA ก็การรักษาก็จะเป็นทั้งกลุ่มยาฆ่าเชื้อรา การให้ biologic นะคะ ถ้ามีข้อบ่งชี้ การพ่น amphotericin B แล้วก็การให้ low dose steroid นะคะ ควบคู่กันไปค่ะ Take home message ในวันนี้นะคะ ก็ clinical clue ในการนึกถึง ABPA ก็คือเป็น asthma well control เจาะ ซี บี ซี แล้ว blood eosinophil สูงสูงเกิน ห้าร้อย ฟิล์มอาจจะ normal หรือถ้าไม่ normal ก็คือมีในเรื่องของ mucus plugging นะคะ ซึ่งมี migratory นะคะ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะคะ แต่ละตำแหน่งของ infiltrate diagnose นะคะ อันดับแรก condition เข้าได้นะคะ ร่วมกับการดูเรื่องของ Aspergillus fumigatus specific IgE serum total IgE ส่วน other นะคะ เอา สอง ใน สาม ก็คือมีเรื่องของ IgG against Aspergillus fumigatus มี blood eosinophilia ที่สูง หรือว่า ซี ที เข้าได้ ซึ่ง pathognomonic ของ ซี ที ถ้าเจอ HAM สามารถบอกได้ว่าเป็น ABPA ถ้าข้ออื่นเข้าไม่ได้ก็ต้องนึกถึงภาวะนี้ไว้ เพราะว่าจัดว่าเป็น pathognomonic sign นะคะ Treatment first line ก็คงเป็น oral penicillin นะคะ แล้วก็การให้ itraconazole นะคะ ส่วน biologic นะคะ หรือว่าการให้ inhale amphotericin B จัดว่าเป็นการรักษาในกลุ่มที่เป็น treatment dependent ABPA กรณีที่มี recurrent บ่อยๆนะคะ แล้วก็อย่าลืม monitor เรื่องของ serum IgE ซึ่งมีประโยชน์มากนะคะ แล้วก็การดูเรื่องของ spirometry การส่ง chest X-ray กับ เอช อาร์ ซี ที ถ้าอาการแย่ลงค่ะ ก็ขอจบการบรรยายนะคะ มีคำถามไหมคะ
ซี ที follow up เมื่อไหร่ดีคะ
จริงๆ ถ้าอาการแย่ลงอะค่ะ ถึงจะ follow up ไม่ไม่ต้องทำบ่อยค่ะ ยกเว้นว่ามัน relapse อย่างเงี้ยทำเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเป็น bronchiectasis แล้วมันคือ irreversible process ค่ะ ก็คือไม่หาย
และแฮมแฮมมันดีขึ้นไหมคะ
HAM ถ้าเสมหะออกไป ก็จะกลายเป็นรูค่ะ งั้นถ้าไม่มีคำถามแล้วนะคะ ก็ลำดับถัดไปนะคะ